สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ หัวข้อนี้คือข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ก่อนถึงสิ้นปี 68 เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนลัคนามีนจะมีข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ยังไงบ้างนะคะ ก่อนฟังคลิปนะคะ แนะนำหยุดคลิปก่อน แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงบุญบารมีที่เคยประพฤติปฏิบัติมานะคะ เพื่อให้ข่าวดีนะคะที่กำลังจะได้ฟังเนี้ยมันเป็นข่าวดีแบบปาฏิหาริย์นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับไล่พลังงาน อกุศลกรรมพลังงานสีดำนั่นแหละให้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อมันจะได้เกิดข่าวดีมากขึ้นในชีวิตของชาวมีน มาดูกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีมีนลัคนามีนนะ มาดูกันเลย พลังงานชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้รับก่อนสิ้นปีนับตั้งแต่วันที่คุณฟังคลิปเนาะมาดูกันนะคะ โอ้ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ High Priestess โอ้โห 10 เหรียญนะคะ 3 ถ้วยเปิดมาฟ้าสว่างโล่งโจ้งเลย 4 ถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น 8 คทา สุดยอดมากๆนะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทุกอย่างมาเต็มเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบเรียกว่ายอดเยี่ยมอะนะ มันมี 10 เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่เมเจอร์นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยก็บ่งบอกถึงถ้าใครที่ทำงานเขาเรียกอะไรนะ งานประจำหรือใดๆเนี่ยนะ มันก็จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ มั่นคงมากๆต้องบอกแบบนี้นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดี ประกอบกับตัวคุณเองมีในเรื่องของ ญาณหยั่งรู้ หรือว่าเป็นพวก sixth sense ลางสังหรณ์เซนส์สัมผัสอะไรที่มันแม่นยำแบบนี้เป็นต้น แม่หมอจะบอกว่าตัวชาวราศีมีนลัคนามีนเอง ตัวคุณเองจะรู้เอง นะ มันเหมือนกับว่าบางคนล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ล่วงรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สามารถคาดเดาเหตุการณ์ได้ว่าทิศทางต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ แล้วคุณจะเอาตัวรอดด้วยจุดนี้แหละ จุดนี้นะคะจะทำให้คุณรู้ว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำหรือไม่ควรเข้าไปยุ่ง อย่างเช่นธุรกิจเนี้ยเฮ้ยไม่ควรเข้าไปยุ่งนะไปยุ่งแล้วเดี๋ยวเสียเงินอะไรเงี้ยคุณก็ไม่ทำมันเป็นแบบนี้ได้นะคะ จิตวิญญาณของคุณค่อนข้างลึกซึ้ง เวลาคุณจะเรียนรู้หรือคุณจะทำความเข้าใจอะไร คุณจะลึกซึ้งแบบแตกฉานเลย คุณจะรู้เห็นอย่างที่คนอื่นไม่ได้เห็นเหมือนกับคุณ คุณจะมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างออกไปที่มันลึกซึ้งไปกว่าเดิม เกินกว่าที่คนปกติจะเข้าใจอ่ะมันเป็นแบบนั้น มันเป็นด้วยญาณปัญญานะคะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวมีนบางคนข่าวดีของคุณคือการได้เป็นนักบวชก็ได้ บางคนไปบวชชี ไปบวชพระ ไปถือศีลปฏิบัติธรรมแบบนี้จากคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยอยากไปแล้วไม่มีโอกาสได้ไปสักที แม่หมอมองว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้ไป นะคะ หรือบางคนไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ ความเชื่อความศรัทธาด้านอื่นๆที่มันนอกเหนือศาสนาก็ได้นะคะก็เป็นไปได้เช่นกันนะบางทีเกี่ยวกับการดูดวงการพยากรณ์ไหมก็สามารถทำได้ ถ้าใครที่มีอาชีพเกี่ยวกับการพยากรณ์จะนำเงินมาเยอะแยะมากมายเลย ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเซนส์ความลึกลับ ความเชื่อความศรัทธาก็จะสร้างเงินให้ได้มากมายด้วยเช่นกันนะคะ แต่แม่หมออยากจะบอกว่าทุกอย่างให้อิงไปในพื้นฐานของความเป็นจริงเนาะ ที่มันเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่บางคนก็ในศาสนาพุทธก็คือนักภาวนานั่นเอง จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ มี10เหรียญขึ้นมา บ่งบอกถึงความมั่นคงมั่งคั่ง การได้เฉลิมฉลองความสุขความยินดีทั้งหลายจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ การเต็ม10นั่นเองนะคะ อะไรก็ได้ที่มันเต็ม10มันเต็ม10ไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละนะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่มันมั่นคง ความสะดวกสบาย ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ชื่อเสียงเงินทอง อสังหาริมทรัพย์บ้านช่อง แบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ <coughs> การได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงิน หรือการที่มันมีเงินเข้ามาในชีวิตแบบหลั่งไหลเข้ามา มันเป็นลักษณะนั้นนะคะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของความมั่งคั่งกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ครอบครัวก็สุขสันต์ บางคนมีในเรื่องของการแต่งงานเห็นไหมการแต่งงานการสร้างครอบครัวมีการเฉลิมฉลองมีความสุขเกิดขึ้นแบบนี้นะการพัฒนาการขยับขยายมันจะเป็นไปอย่างรวดเร็วก้าวหน้า โอกาสมันมีเข้ามาแต่สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนหรืออยากจะบอกชาวมีนคืออย่าจับจด อย่าจับจดหรือว่าอย่าแบบเลือกโอกาสหรือว่าแบบโอกาสเข้ามาแล้วเอ้ยฉันไม่เอาอันนี้ฉันไม่ชอบอันนั้นฉันก็ไม่เอาฉันต้องการอย่างที่ฉันอยากได้แล้วมันไม่ได้ฉันก็ไม่เอาเข้าใจไหมตรงเนี้ยมันเหมือนกับการที่คุณยังอยู่จุดเดิมอ่ะคุณไม่ยอมพัฒนาหาโอกาสใหม่ๆที่คุณควรจะเริ่มได้แล้วอ่ะ มันเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะรับการหยิบยื่นใหม่ๆหรือรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะมาดูกันต่อนะ ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ เดท 9เหรียญ โอ้ Wheel of Fortune Queen เหรียญไพ่ Major ไพ่ใหญ่ๆขึ้นมาทางหู Major ขึ้นมา3ใบเลยแถวนี้นะคะ ใบแรกนี่ Major ขึ้นมา1ใบอันนี้ขึ้นมา3ใบสุดยอดนะ ชีวิตของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจน นะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนเลยทีเดียวนะคะมันชีวิตมันจะได้เซตศูนย์ใหม่เซตระบบใหม่เริ่มต้นใหม่มันเป็นลักษณะนั้นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสิ่งดีๆกำลังจะขึ้นนะคะวงจรชีวิตมันกำลังจะเปลี่ยนไป นะคุณจะได้บรรลุเป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการ นะมี The มี Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ ภารกิจหรือว่าสิ่งต่างๆมันจะถึงกาลเวลาที่มันต้องจบสิ้นหรือมันต้องเปลี่ยนไปอ่ะไพ่แห่งการจบสิ้นขึ้นมาหลายใบเลยนะคะ ไพ่แห่งการจบสิ้นขึ้นมาหลายใบเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะเริ่มหมุน แล้วอีกอย่างคุณเองก็จะได้เรียนรู้หรือการทำความเข้าใจนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแบบนี้นี่เองเข้าใจเกี่ยวกับโลกเข้าใจเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงการเป็นไปแบบนี้ทุกอย่างมัน ไม่แน่นอนนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเนี่ยคุณจะเข้าใจในเรื่องของชีวิตแบบนี้ได้ด้วยนะคะวงจรชีวิตมันจะมีเกณฑ์การหมุนแล้วก็เริ่มต้นใหม่หมุนแล้วก็เริ่มต้นใหม่มันเป็นแบบนี้นะคะบางคนได้อิสรภาพนะหลุดจากการ ปัญหาจากการเงินปัญหาจากการแบ่งแยกปัญหาจาก เรื่องราวต่างๆบางคนหลุดพ้นจากความโสดนะคะก็เข้าสู่วงจรของการมีครอบครัวแบบนี้ก็ได้ด้วย นะคะ แล้วก็สิ่งที่เห็นคือชีวิตของคุณจะมั่นคงขึ้นมากๆร่ำรวยเงินทองมากๆนะคะจะมีเงินได้หลายช่องทาง บางคนได้รับเงินจากต่างประเทศบางคนขายอสังหาริมทรัพย์ได้ส่วนใหญ่จะไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือว่าจะเป็นการขายนะการงานจะประสบความสำเร็จลุล่วงแบบมากๆเลยทีเดียวนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากมาย นะคะ เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไพ่มีตำแหน่งตั้งแต่ใบแรกแล้วนะคะชีวิตของคุณจะได้รับอิสระจริงๆความสุขความเบิกบานความสดใส นะคะได้รับความเมตตานะการบริหารจัดการใดๆก็ตามมันก็จะลงตัวด้วย นะมันเป็นลักษณะนั้น นะคะ โหรุ่งเรืองมากๆเลยนะสำหรับชาวมีนมาดูกันต่อนะคะ มาดูกันต่อนะ โอ้โห Strength นะคะ10ดาบ ไพ่ Major เยอะจริงๆ5ใบแล้วนะคะเอ๊ะกี่ใบ1 2 3 4 5ใบจริงๆ เด็กถ้วยแล้วก็ Knight of Wands สุดท้ายเป็น The Moon นะคะ Major อีกแล้วสุดยอดเยอะมากนะคะ ปิดหัวปิดท้ายเลยนะ ชาวราศีมีนลัคนามีนจะจบสิ้นจริงๆนะแต่ว่าของคุณมันอาจจะแรงสักหน่อยนะก่อนที่มันจะเกิดปาฏิหาริย์ข่าวดีเนี่ยมันอาจจะแบบเจออะไรแบบเปรี้ยงเดียวเจออะไรแบบจบสิ้นเจออะไรแบบ ไม่คาดฝันนะคือมันจะต้องพลิกไงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะต้องพลิกชีวิตคุณหรือมันจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างเห็นได้ชัดน่ะแบบหน้ามือเป็นหลังมือเพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเกิดอะไรที่มันกระทบจิตกระทบใจหรือกระทบ ความสัมพันธ์ความรู้สึกหรือแม้แต่กระทั่งสุขภาพร่างกายของคุณที่ค่อนข้างแรงสักหน่อยมันเป็นแบบนี้นะคะ แต่คุณจะเอา เขาเรียกอะไรนะเอาสถานการณ์รอดได้ด้วยสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบความสามารถและความเมตตาของคุณนั่นเองคุณจะผ่านมันไปได้แม่หมอบอกแล้วว่าชาวมีนยังไงคุณก็รู้ล่วงหน้า ยังไงคุณก็รู้ล่วงหน้าคุณมี sixth sense ที่แม่นยำลึกซึ้งมากๆแต่บางอย่างเนี่ยมันเป็นด้วยเวรกรรมเนาะบางครั้งถ้าเวรกรรมของเรามันค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสเนี่ย นะ บุญกุศลที่เรามีเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่พอสำหรับบางคนอาจจะทำบุญมาน้อยเนาะเวลาอธิษฐานไม่ค่อยมีบุญมาอธิษฐานอะเป็นแบบนั้นมันทำให้เวรกรรมส่งผลได้แรงนะคะแต่ถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วอะเราต้องรีบหมั่นทำเพิ่มบุญที่ให้ผลแรงและเร็วที่สุดคือบุญจากการเจริญภาวนา นะคะบุญจากการเจริญภาวนานะปฏิบัติธรรม แล้วก็แผ่เมตตามากๆแบบนี้เป็นต้นมันจะช่วยให้หนักกลายเป็นเบาแบบนี้นะคะแต่พอหลังจากนั้นฟ้ามันก็สดใสเดี๋ยวคุณจะตื่นเต้นกระตือรือร้นมีชีวิตชีวา มีเขาเรียกอะไรนะ มีความคึกอ่ะมันมีไฟอ่ะมันเป็นลักษณะนั้นมากขึ้นนะคะอะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้มันเป็นภาวะของความมืดมนมันเป็นภาวะของความสับสนตัดสินใจไม่ได้หาทางออกไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้จะทำอะไรก็มีแต่ความกลัวมีแต่ความหวาดระแวงนะคะมีแต่ความหมองหม่นในจิตในใจรู้ไว้เลยเดี๋ยวมันจะเซตศูนย์ใหม่แล้วเดี๋ยวตรงคุณจะหลุดจากพลังงานตรงนี้ นะคะมันจะกระปี้กระเป๋ามากขึ้น ในระหว่างนี้ให้ชาวมีนทำบุญเยอะๆนะคะสวดมนต์และนั่งสมาธิทุกวันอันนี้สำคัญที่สุดบวกกับฟังธรรมเทศนานะคะมันจะได้ช่วยให้เกิดปัญญาแล้วก็เป็น สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้การดำเนินชีวิตด้วยเนาะเพราะว่าหลวงปู่หลวงพ่อบางท่านก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือการปฏิบัติภาวนาก็ลองฟังดูนะมาดูกันอีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะเป็นสำรับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ มาดูกันนะ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะจะบอกข่าวดีแบบปาฏิหาริย์อะไรให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนมาดูกัน โอ้โห ใบแรกก็เยี่ยมยอดแล้วนะคะ ใบแรกเนี่ยนะคะเป็นไพ่รวย นะ prosperity spiritual quest นะ มาดูกันต่อ acceptance โอเคได้รับเต็มพุงเลยทีเดียวนี่ energetic movement พลังเหลือเฟือแม่หมอบอกแล้วคุณจะแบบคึกอ่ะ <laughs> คุณจะคึกอ่ะคุณจะมีไฟนะคะ คุณจะมีไฟคุณจะกระปรี้กระเป๋านะพลังเหลือเฟือแม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลย นะ พลังที่คุณจะต้องแบบ alert อ่ะเขาเรียก alert นะจะทำนั่นทำนี่มันคึกไปหมดน่ะนะคะมันจะมีการปรับตัวอย่างรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวการหมุนเงินก็จะว่องไวไม่มีอะไรที่มันติดขัดมันจะมุ่งไปที่เป้าหมายมันจะได้ทำความตั้งตามความตั้งใจแบบนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันแบบรวดเร็ว พอเปลี่ยนแปลงปุ๊บประสบความสำเร็จก็จะรวดเร็วเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นคุณมีทั้งพลังกายพลังใจพลังความคิดนี่ที่จะทำให้คุณรวยแบบมหาศาลเลยนะใบที่45คือรวยแบบสุดๆนะคะแล้วก็ เรียกว่ามีทุกอย่างมีทุกอย่างตามความปรารถนาหรือตามความต้องการนี่มันเป็นลักษณะนั้นเต็มพุงรับไม่อั้นนะคะความรวยความสุขสบายทรัพย์สินเงินทองอาหารการกิน แต่จะบอกอย่างนี้ว่าความรวยของแต่ละคนได้มาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับ บุญบารมีวาสนาบารมีของแต่ละคนไม่เท่ากันแม่หมอต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะที่พูดอย่างนี้เพราะว่า บางคนทำมามากบางคนทำมาน้อย คุณจะได้เดินตามความฝันหรือเดินตามเกมของคุณนั่นแหละเดินตามเกมเดินตามเป้าหมายค้นหาเป้าหมายเจอคุณรู้ว่าคุณควรจะเดินไปทางไหนจะทำยังไงนะคะแล้วก็ขอให้คุณจริงจังมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณจะเลือกคุณจะเดินมันเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่สำหรับบางคนเลือกแสวงหาทางด้านจิตวิญญาณก็คือการมุ่งหน้าไปสู่การประพฤติปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์นั่นเองนะคะมันเป็นแบบนี้ได้แล้วคุณจะบรรลุศักยภาพสูงสุดในตัวของคุณเองนะคะเติบโตทางด้านโลกภายนอกและในด้านจิตวิญญาณ จะได้เดินตามสิ่งนั้นๆจริงๆไม่ว่าคุณพอใจจะเดินด้านไหนนะ การเริ่มต้นครั้งนี้เดี๋ยวคุณจะได้ศึกษาเรียนรู้ให้คุณเปิดใจนะเปิดใจในทุกๆเรื่องที่มันจะเข้ามาเป็นประสบการณ์หรือความรู้ให้คุณได้เรียนรู้นั่นแหละนะคะความสำเร็จความสมปรารถนาทุกอย่างมันรอคุณอยู่ข้างหน้านะเปิด5ใบเนี่ยแทบจะไม่ต้องเปิดเพิ่มเลยนะเนี่ย นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ต้องพูดถึงนะคะ มันสุดยอดมากนะคะการได้ดำรงตำแหน่งที่มั่นคง การได้เริ่มต้นบริบทใหม่ เป็นแบบนี้มาดูกันต่อนะคะ Capacity to love โอ้โห priority การได้รับโอกาสอันยอดเยี่ยม decision นะการตัดสินใจ empowerment พลังจากภายในแล้วเป็น courage สุดยอดมากๆความยิ่งใหญ่แบบสุดเลยนะคะคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเลือกที่จะรักตัวเองมากที่สุดนี่มันเป็นลักษณะนั้นจากนี้จะไม่รักใครนอกเหนือตัวเองหรือมากกว่าตัวเองนะคะ มันจะเป็นแบบนี้คุณจะมีตัวเองเป็นที่รักและเป็นที่พึ่งนี่มันเป็นลักษณะนี้คุณจะได้โอกาสใหม่ๆการเปิดโอกาสที่ทำให้คุณได้แสดงฝีมือแสดงศักยภาพ นะคะ ได้ไปฝึกอบรมได้ไปเรียนรู้เพื่อประเทืองปัญญาหรือได้เพิ่มพูนสติปัญญานั่นเอง จะเป็นโอกาสที่ไม่ใช่ว่าได้กันทุกคน แต่คุณจะเป็นผู้ถูกเลือกให้ได้รับโอกาสนั้นๆนะคะ มันเป็นโอกาสจากหรือเรียกว่าสิทธิพิเศษก็ได้ จะได้สิทธิพิเศษ ความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่จากครูบาอาจารย์ได้หมด จากหัวหน้างานได้หมดนะคะ เดี๋ยวคุณจะต้องตัดสินใจเลือกแล้วนะคะ การตัดสินใจมันจะเข้ามาสู่คุณแล้วการตัดสินใจครั้งนี้ มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณที่ดีขึ้น ขอแค่คุณทุ่มเทจริงจังมุ่งมั่นเพื่อเป้าหมายที่ประสบความสำเร็จก็พอ นะ <coughs> ขอแค่นี้นะคะ นอกนั้นความยิ่งใหญ่หรือคุณต้องการอะไรอำนาจนะอำนาจความยิ่งใหญ่ตำแหน่งการเงินมันได้หมด พลังภายในคุณมีพลังเยอะมากนะคะ ชาวมีนนะ พลังจากภายในจะทะลุทะลวงออกมาเลยนะคะ จะทำให้คุณแบบมีไฟถึงขั้นสุดนะพร้อมที่จะพุ่งทะยาน มันเป็นลักษณะนั้นนะ มั่นใจมีพลังมากๆ คุณจะมั่นใจว่าคุณแบบทำได้คุณเก่ง แล้วคุณจะนับถือตัวเองได้มากที่สุดด้วย มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องนับถือใครนับถือตัวเองนี่แหละนะ พลังเยอะมากเลยนะคะ มาดูกันต่อนะ เอาไพ่ใบนี้อีกลืม เป็นไพ่ของตำแหน่งที่ใหญ่โต ผู้บริหารระดับสูงนะคะ เนี่ยขึ้นแท่นเขาเรียกขึ้นแท่นผู้บริหารระดับสูงสุด เท่าที่ดวงคุณจะสูงได้นะ ต้องขึ้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะ คุณแต่การขึ้นที่สูงครั้งนี้ คุณก็ต้องเจอในเรื่องของบททดสอบเนาะ อย่างว่าแหละยิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาว ยิ่งสูงมันก็ยิ่งยากที่คุณจะต้องไต่เต้าที่คุณจะต้องต่อสู้มันขึ้นไป แบบนี้ คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมความรู้ความสามารถประสบการณ์ไพ่ถึงบอกไงคุณต้องเปิดใจเรียนรู้ในทุกๆเรื่องที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ นะเพราะทุกอย่างแล้วเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ทั้งนั้นนะคะ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณมุ่งไปข้างหน้า แล้วไปเจอปัญหาใดๆ คุณจะสามารถเอาประสบการณ์เนี้ยมาแก้ไขได้ ยิ่งประสบการณ์มากนะคะ คุณก็ยิ่งเก่งมากเท่านั้นนะ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง เปิดใจให้อภัยและให้โอกาสคนอื่นด้วยนะคะ เรียนรู้แบบนี้ แล้วก็มีเมตตาในเรื่องของการบริหารนะ มาดูกันต่อนะคะ Childlike Expression จักระมานะคะ เป็น จักระที่ 5 นะจักระเกี่ยวกับคำพูด Positive Outlook คิดบวกนะคะ Positive Outlook นี่ โอ้โห Spiritual Practice จะได้ไปฝึกฝนอะไรบางอย่างจริง แต่บางคนฝึกฝนทางจิตจริง ๆ นะ บางคนไปฝึกฝนเกี่ยวกับทางจิตจริง ๆ เลยนะคะ แต่บางคนก็ฝึกฝนทางโลกนะ การได้เรียนรู้หรือบางคนได้สื่อสารกับสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นก็ได้ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะเปิดโอกาสคุณจะได้รับโอกาสหรือประสบการณ์ต่างๆนานามากมายประดังประเดเข้ามาในชีวิตคุณหลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคือ เปิดใจเปิดโอกาสรับเดี๋ยวนี้ทุกๆโอกาส จะได้เรียนรู้อะไรเรียนเช่น สมมุติว่าหัวหน้าคุณเนี่ยเขาส่งให้คุณไปเรียนรู้ในแผนกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีการเงินการตลาดฝ่ายผลิตฝ่ายอะไรก็ตาม นะจะต่ำกว่าตำแหน่งของคุณหรือจะสูงกว่าตำแหน่งของคุณคุณก็ต้องไปเรียนนะคะไม่ใช่หน้าที่ของคุณคุณก็ต้องทำเพราะอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่จะเสริมให้คุณมั่นคงและแข็งแกร่งในอนาคตถ้าคุณต้องขึ้นที่สูงนะคะคุณต้องเรียนรู้มันทั้งหมดน่ะ มันเป็นแบบนี้นะคะ เรียนรู้เข้าไว้เป็นอะไรที่ดีทักษะความสื่อสารการเจรจาทุกอย่างต้องใช้ความตรงไปตรงมานะ อย่าตุกติกมีลูกเล่นมีเล่ห์เหลี่ยมนะทุกอย่างควรคิดก่อนพูดนะคะจะพูดอะไรเนี่ย นะให้ใช้คำพูดที่เป็นคำที่จริงเป็นคำสื่อสารที่จริงใจอ่ะ คำพูดคุณจะมีพลังหรือให้ใช้คำพูดที่ดีนะคะมันจะช่วยส่งผลดีดึงดูดสิ่งที่ดีมาในชีวิตของคุณมากมายเลยคำพูดของคุณจะมีศักยภาพในการหาเงินในการทำงานได้มากเลยทีเดียวในช่วงนี้ นะคะ นะเพราะฉะนั้นเรื่องคำพูดเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่คุณจะต้องใช้คำที่จริงใจนะคะไม่โกหกหลอกลวงเหมือนแบบเราค้าขายอ่ะก็ต้องไม่โกหกหลอกลวงลูกค้าแบบนี้เป็นต้นนะคะการแสดงออกต้องใส่ซื่อหรือว่าเป็นการแสดงออกที่มันจริงมันตรงมันไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะแต่อีกมุมหนึ่งคือคุณจะได้รับความรักหรือคุณจะมีความสุขแบบ สุขแบบไม่ต้องคิดอะไรที่มันเครียดมากๆอ่ะความเครียดของคุณจะผ่อนคลายลงแล้วคุณจะ เขาเรียกอะไรสดใสมากขึ้นด้วยมันเป็นแบบนั้นมาดูกันต่อนะคะอีกสำรับสุดท้าย ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์นะคะสำรับนี้จะบอกอะไรมาดูกันนะคะ สำรับนี้คือสำรับโชคดีนะมาดูกันนะคะ ใบที่47 73โอ้โหไพ่เทวดาขึ้นมานะคะ ใบที่26แล้วก็ใบที่45สุดยอดต่อไปนี้นะอยากได้อะไรนะคะตั้งจิตอธิษฐานเอาได้หมดทุกอย่างเลยไพ่เทวดาขึ้นมาเห็นไหมเทวดาเวลาต้องการจะเสพอะไรเนี่ยแค่คิดนะทุกอย่างก็เสพเสร็จเรียบร้อยละ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือจะเป็นในเรื่องของความรักใดๆก็ตามนะแค่นั้นนะได้หมดเลย นะเป็นลักษณะนั้นสมหวังในความรักเหรอ นะใครที่ต้องการความรักแบบ ดุดดื่มไหมหรือเขาเรียกความรักยังไงอ่ะนั่นแหละก็จะสมหวังอยู่ นะคะจะได้มาแบบง่ายๆแล้วตัวคุณเองก็มีเสน่ห์มากด้วยช่วงนี้จะดวงแข็งใครทำอะไรไม่ได้แต่อย่าประมาทนะ บางทีแม่หมอบอกดวงแข็งใครทำอะไรไม่ได้ไปทำอะไรที่เสี่ยงเลยคิดว่าชีวิตฉันไม่เป็นไรแน่นอนปลอดภัยแน่นอนแม่หมอจะบอกว่าดวงคนยังไงก็ไม่เท่ากันนะเราต้องดูด้วยว่าอดีตชาติหรือแม้แต่ชาติเนี้ยเราทำความดีมามากน้อยแค่ไหน เราถือศีลไหมนะคะ เราถือศีลไหมเราไม่ ประพฤติผิดในกามไหมหรือเราเสพของมึนเมาไหมหรือเราลักขโมยไหมอะไรแบบเนี้ยเรายังมีจิตอยากได้ของคนอื่นอยู่ไหมแบบเนี้ยนะคะถ้าเรายังทำอะไรที่มันผิดอยู่อย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ นะถึงแม้ว่าไพ่จะยังไม่ได้ขึ้นเตือนอะไรร้ายแรงมานะแต่ก็ไม่ประมาท เวลารวยแล้วมีเงินแล้วอ่ะชีวิตดีแล้วอย่าอวดอย่าโชว์ แม่หมอจะบอกว่ามันมีคนไม่ประสงค์ดีแอบส่องแอบมองอยู่นะหรือบางทีอ่ะเขาเข้ามาในรูปแบบเป็นมิตรน่ะ แต่เขาต้องการผลประโยชน์จากคุณเขาต้องการมาหลอกลวงคุณหรือใดๆคุณแบบเนี้ย นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง นะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์เรื่องอสังหาริมทรัพย์จริงๆนะซื้อบ้านซื้อรถอะไรแบบนี้นะ มาดูกันต่อนะคะ คือเรียกว่าเรื่องการเงินการทองอ่ะมันไว้ใจใครไม่ได้ มาดูต่อ นี่ความร่วมมือร่วมใจนะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอปัญหาชู้สาวมาจริงๆแหละนะ ในเรื่องโลกออนไลน์ต้องระวังการทำผิดศีลผิดธรรมนะชาวมีนบางคนแบบว่าคิดว่าดังแล้วรวยแล้วแล้วแบบเหลิงอ่ะส่วนใหญ่คนจะเป็นอย่างนี้แหละพอได้เงินพอรวยปุ๊บจะเหลิงจะหลงตัวเองละ แล้วก็จะทำผิดศีลและคิดว่าตัวมีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบเยอะจะเลือกใครก็ได้ จะ ปฏิสัมพันธ์กับใครก็ได้โดยไม่สนความรู้สึกของจิตใจใครเนี่ยนะแม่หมอจะบอกว่า ระวังนะคนที่จ้องไม่ดีอ่ะทำร้ายทำลายอย่างถ้าเราไปทำคนอื่นเขาอ่ะมันก็จะเจอตรงนี้ด้วยนะคะ จะเจอคนจ้องทำร้ายนะมีอยู่นะคะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องที่มันผิดศีลผิดธรรมข้อกาเมจะถูกจับได้แต่ถ้าคุณโดนกระทำแบบนี้นะคะคุณก็จะจับได้ ส่วนใหญ่มันมาในโลกออนไลน์นะคะมันมาในโลกออนไลน์มันมาในพวก อย่างที่บอกอะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือติดต่อกันทางไหนก็ตาม LINE หรืออะไรเนี่ยมันก็จะมาในทางด้านนี้นะคะเรื่องงานก็ไม่อยากจะพูดถึงอีกแล้วเพราะมันปังมากๆไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือทุกสายงานการได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะจะมีหุ้นส่วนคนที่เข้ามาร่วมมือกัน แบบนี้เป็นต้นนะได้เปิดธุรกิจใหม่บริษัทใหม่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่สินค้าใหม่อะไรก็ว่าไปมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น การได้รับการยกย่องชมเชยนะคะแต่การร่วมหุ้นร่วมทุนมีข้อที่ต้องเตือนนิดหนึ่งนะ มันเป็นไพ่ราหูเพราะฉะนั้นเราเนี่ยใครทำคนเดียวได้ทำแต่ใครที่จำเป็นต้องมีหุ้นส่วนนะคุณต้องมีปฏิภาณไหวพริบนะคะเพราะว่ามันจะมีอะไรที่แบบว่าผลประโยชน์ล้วนๆนะต้องชิงไหวชิงพริบซึ่งกันและกันแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันต้องแบบรู้ไตกันอะงูเห็นนมไก่ไก่เห็นตีนงูมันต้องทันกันแบบนั้นนะไม่งั้นก็จะเสียเปรียบได้มาดูกันต่อนะคะ5ใบสุดท้ายมาดูกัน ใบที่4ใบที่2โอ้ใบโชคดีพาณิชย์77แล้วก็เป็นใบที่5อ่ะ5ใบสุดท้ายนี่จะเน้นในเรื่องของการทำความดีงดเว้นความชั่วอันนี้เหมือนไพ่เตือนนั่นแหละนะคะว่าคุณต้องมีศีลธรรมนะจะคิดจะทำอะไรต้องมีสติปัญญาแล้วมีความกตัญญูด้วยนะคะความกตัญญูจะเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณเจริญรุ่งเรืองแบบถึงขั้นสุดเลยนะคะ บางคนได้ให้ไปสร้างบารมีเกี่ยวกับในเรื่องของการทำความสะอาดวัดบ้างก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องสาธารณะเกี่ยวกับเรื่องชุมชนได้หมดนะคะทำความดีให้กับชุมชนนะหรือว่าจะเป็นทำความดีให้กับวัดก็ได้ช่วยกวาดลานวัดนุ่งขาวห่มขาวประพฤติปฏิบัติธรรมเอาเป็นว่าสร้างความดีให้ถึงที่สุดเท่าที่ทำได้ก็แล้วกันนะคะแล้วการงานจะรุ่งเรืองชีวิตจะรุ่งเรืองแบบขั้นสุดเลยนะ โอเคแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ